ไปเอาปลามาอย่าลืม เออ
เอางี้
ไม่ดี ยกมาบ้างมันเน่าบ่
ป้าถือไปให้ป้าน้ำเนื้อป้าแตนบอก
โอ้แกะออกหมดเลยลูกหมดแท้เอาเอา
อาบน้ำไหมย้ำให้ป้ากัน
อาบเอาก็หน่อย
อืม
บ่ได้เล็กหน่อยมันจ๋าว่าไง แกหน่อยเลยลูกโอ้ย แกนั่นแหละ เดี๋ยวจะถามให้ ถ้าเขาบอกว่าได้สิก็โอ
เอิกเอิกเอิกให้
จะไปเก็บผ้า
ไอ
เขาใส่เอาเขาใส่ถังนี่ เขาไปเที่ยว
อ๋ออาจารย์มีอยู่
ตายแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึก มันไม่หมกหรอแม่
ของเล่นกลัว น่ากลัวจัง น่ากลัวจังเลยมืดๆหน่อยนะคะ น่าจะทำที่กั้นอ๋อทำค่ะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปแย่งกันเนาะลูกเนาะ ต้องแย่งกันนะคะที่ไหนไหนไหนที่มัดอะไร
ทั่ว
เว้ย ปลาหมึก ปลาหมึก
จะพาลัง
โอ้เสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าร้อง ตอนนี้มาคุยกับเต้าแฝดก่อนนะคะว้ายได้ดาวศูนย์ดวงโอ้ไม่ได้ดาวเลยเลย ขอดาวหน่อยค่ะ นอนดึกค่ะสี่ทุ่มแล้ว เด็กนอนตื่นค่ำค่ะ นี่ขึ้นนี่ไปนี่คือย้ายขนของเรียบร้อยเน่ามา พ่อของพ่อเน่าน้ำแข็งใส่อีก นั่น เย็นบ่
น้ำมันละลายมาจะ
เออเออเอาเอาใส่รถก้อนยังใส่น้ำแข็งมาเจ้าหนักดิ
เอาทิ้งไว้
มันไม่ได้มียักโตมันมียักโต ยักโต
แม่แดง ขอเล่น
อะไรคอยเล่นตรงไหนจ๋า
แดง
จ๋า
เอาทิ้งไว้
โอเคไหมคะ
ให้
เข้าใจไหมคะ
แม่
ร้อง
ร้องไห้
อ่า ร้องไห้ทำไม ให้ยายร้อง บอกก่อนร้องไห้ทำไม
มันเย็นอยู่มัน